อ้าวว่าแล้วทำไมน้ำไม่กระจายเหมือน ไอ้ ต้นอื่นเขา นี่เลยครับ มินิสปริงเกอร์ของ FarmerBoy ไม่หมุนเนื่องจากเนี่ยครับสายไมโคร พี อี ขาดเรียบร้อยแล้ว ก็ อ่ะเดี๋ยว มาแก้ไขกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับเดี๋ยววิดีโอนี้พามาซ่อม อ่า มินิสปริงเกอร์ไม่หมุน อ่าเนื่องจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่เลย สายไมโคร พี อี ขาดนี่เองครับเพราะว่าต้นอื่นๆเขายังหมุนดีอยู่เลยครับ นี่แต่ตัวนี้ ไม่หมุนแล้วพอมาดูนี่ สายขาดน่าจะโดนเกี่ยวหรือว่าไอ้พวกเครื่องตัดหญ้าครับตัดไป น่าจะไม่ใช่ฟันหนู ก็เดี๋ยว มาเปลี่ยนกันเลยไปเตรียมอุปกรณ์กันครับ ครับผม อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับตัด อ่าไมโคร พี อี มา ให้ได้ระยะ เท่าเท่าเดิมหรือใกล้เคียงเดิมนะครับแล้วก็ นี่เลย อีกอุปกรณ์หนึ่งนี่ครับเพราะว่ามือเรา ไม่ไหวแน่ๆนี่ ของเขาจะเป็นแบบเสียบนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบเสียบ เสียบตรงนี้เราก็ดึงออกมาได้ หลังจากนั้นก็ ที่ต้องเตรียมคีมมาเพราะอย่างนี้แหละครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยแข็งมาก หรืออีกอย่างหนึ่งครับไม่ออกเดี๋ยวขอตัวครับ นี่ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง อุ้ยแข็งครับไม่ไหว ตอนตัดออกก็ต้องระวังมือด้วยนะครับ นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไป ตอนใส่ก็แข็งนะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับ นี่ครับหลังใส่เสร็จหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็เนี่ยครับสวมเข้าไปตรงนี้เลย อ่ะสวมแบบนี้ละ FarmerBoy จะลอด อ่ะจะลอดสายมานี้ แล้วหลังจากนั้นก็นี่ ถ้ามือดึงธรรมดาไม่ออกนะครับแข็งมาก โอ้ เหมือนกันครับนี่ ต้องตัดออก คือถ้าไม่แข็งมันก็จะ ทนแรงดันน้ำไม่ได้ครับอันนี้เปิดเบาเฉยๆนะครับ นี่แล้วก็ สวมคืนครับ อ่ะหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้อันนี้คือสำเร็จรูปแล้ว คราวนี้ก็ เสียบลงไป โอกาสล้างไม้ล้างมือเลย แล้วก็เสียบคืนรูเดิมครับ อ่า นั่นไง อ่า ทำงานเรียบร้อยครับนี่ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ นี่เก็บ กู้ซากกลับคืน ครับ นี่แหละครับอ่า ก็ มีตรงไหนเสียหายเราก็ค่อยๆทยอยไล่ซ่อมไปเรื่อยๆ ก็ มีข้อติชมประการใดก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ก็ข้อมูลการติดต่อก็อยู่ในไอ้ description ใน detail ของวิดีโอครับก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมีวิดีโอดีๆเดี๋ยวมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆครับ ลากันไปครับสวัสดีครับผม